สวัสดีค่ะ แหม่ม จินตหราใจหายถูกหลอกเงินนับสิบล้าน เผยเหตุหายหน้ากลับมารับงานแล้ว บทเรียนสุดช้ำแหม่ม จินตหราใจหายถูกหลอกนับสิบล้านเงินก้อนใหญ่ เผยเหตุหายหน้า มีโอกาสกลับมารับละครแล้ว นางเอกดาวค้างฟ้าแหม่ม จินตหราสุขพัฒน์ที่มีผลงานวงการบันเทิงมาโดยตลอด ตั้งแต่ช่วงโควิดทำให้ชีวิตเปลี่ยน งานที่เคยติดต่อไว้ก็ต้องยกเลิก อาจไม่ค่อยได้เห็นหน้าล่าสุดมีโอกาสกลับมารับละครอีกครั้ง เช่นละครของนกจริยา เรื่องบัลลังก์มาร ซึ่งผลิตให้กับทางโมโนแม็กซ์ที่จะเริ่มถ่ายทำเร็วๆนี้ และยังมีละครกับทางช่องวัน สามสิบเอ็ด เรื่องชะตาหงส์ รวมทั้งภาพยนตร์ที่กำลังถ่ายทำ ขณะที่แหม่ม จินตหรายังมีธุรกิจส่วนตัวที่ทำอยู่ แต่ก็มาเจอมรสุมใหญ่ โดยแหม่ม จินตหราเปิดใจในรายการไลฟ์สดช่อง Rock Official กับปูโลกเบี้ยวเพื่อนสนิทที่คบหากันมานานมาก แหม่มบอกว่าปกติแหม่มไม่ได้มีเพื่อนเยอะ ช่วงนี้จะเห็นแหม่มตามช่องออนไลน์เยอะขึ้น ได้ออกมาทำไลฟ์สดกับปูโลกเบี้ยว ก็ทำให้เรากล้าที่จะออกมาพูด มันเป็นเรื่องของจังหวะชีวิตที่จะต้องเจอกับเรื่องแบบนี้ เหตุการณ์เกิดมา หนึ่งถึงสอง ปีแล้ว แหม่มโดนโกงเงินจากการทำธุรกิจไปนับสิบล้าน เป็นเงินก้อนโตทำให้เราใจหายอยู่เหมือนกัน โดยมีคนมาแนะนำให้แหม่มทำธุรกิจให้ลงทุนเรื่องสินค้าผลิตภัณฑ์ นำเสนอแพลตฟอร์มขายออนไลน์ ช่องทางการจัดจำหน่ายสามารถนำสินค้าของเราไปขายที่ประเทศจีน มีดาราหลายคนในเมืองไทยก็ทำแบบนี้ เป็นบริษัทคนไทย ที่อ้างว่ามีความชำนาญในตลาดจีนพูดภาษาจีนได้ เราดูโปรไฟล์น่าเชื่อถือ มีความรู้ความสามารถ แหม่มก็หลงเชื่อ พอตอนหลังแหม่มมารู้ว่าเขาเอาอาชีพเราไปอ้างกับคนอื่น บอก บอกต่อๆกันไปว่าแหม่มทำธุรกิจนี้ เลยทำให้มีดาราอีกหลายคนก็โดนเหมือนกับเรา ตอนนี้เรื่องกำลังอยู่ในช่วงขึ้นโรงขึ้นศาล เป็นคดีความกันอยู่ทั้งในประเทศจีนและในประเทศไทย โดยมีคนที่โดนหนักกว่าแหม่มด้วยซ้ำ บทเรียนจากตรงนี้ทำให้เราต้องระมัดระวังตัวเองมาก ถ้าเราจะทำธุรกิจอะไร ยิ่งในต่างประเทศคือเราต้องศึกษาต้องมีความรู้ว่าจริงเท็จแค่ไหน มีข้อจำกัดอะไรบ้าง แต่ถามว่าเข็ดไหมชีวิตแหม่มก็ยังต้องเดินหน้าต่อไปล่าสุดแหม่มก็กลับมาทำอาหารเสริมเป็นแบรนด์ที่พัฒนามาจากสูตรเดิมเมื่อสิบปีที่แล้ว เพราะแหม่มเองก็เคยอ้วน กินมาหลายอย่าง ทำทุกวิถีทาง แต่ก็ไม่เห็นผลแบบยั่งยืน จนมีเวลาออกกำลังกายควบคุมอาหารเข้มงวด น้ำหนักลดไปนับสิบกิโลแล้ว เห็นผลจริง เป็นร็อกวิตามินเม็ด อิ่มคุมน้ำหนัก นางเอกดังดาวค้างฟ้าแหม่ม จินตหรา เตรียมเปิดใจกับมดดำคชาภาตันเจริญ กับประสบการณ์โดนโกงและอัปเดตชีวิต พร้อมผลิตภัณฑ์ล่าสุดในรายการแฉวันอังคารที่จะถึงนี้ ขอบคุณข่าวสดค่ะ